ให้ story มันค่อยๆเดินหน่อย ถ้าแบบเป็นแฟนกันเดี๋ยวมันตันนะทุกคน
Area ที่51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่51ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวยเกินไปยังไงทำเมื่อใคร
ดูหมดเหรอคะ อ๋อ
Area ที่51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา
ปกติดูช่องไหนบ้างอะในทวิตอะ
Area ที่51ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวยเกินไปยังไงทำเมื่อใครแต่ใครนั้นต้องละลายและคุณคิดแบบเดียวกับผมปะเราไม่ได้อยู่ลำพังในจักรวาลกว้างไกลถ้าคุณยังอยากจะฟังไม่ต้องมีหรอกใจศรัทธาแค่ลืมตาหากจะทำมองไปบนท้องฟ้าและลองค้นหาบางสิ่งนั้นเอ๊ะผมเห็นอะไรเธอสวยเธอขาวลงมาจากยานไม่เหมือนที่ดูในข่าวทำไมนะเธอถึงสวยอย่างนั้นเธอบอกกับผมแค่สามคำสามคำ
อันนี้คือวีนีไหม อ๋อ ดูแวนช่องสบอย PS ส่วนใหญ่ก็คือดู pubg ถูกไหมคะ โอ้ไม่ต้อง อืม รถฉีกอะทุกคน
Area ที่51ที่อยากจะเสร็จมาและ Area ที่51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่ 51 ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวย
ขอให้ได้ OC มึงนี่มันเฮี้ยจริงว่ะ คุณยู ฮัลโหล
คะ
คุณยูจะอยากทำอะไรไหมอะ
ตอนนี้หรอไม่อยากทำอะไรแล้วอะ
ไม่อยากทำอะไรแล้วคือจะออกประเทศแล้วใช่ไหม
ใช่ ก็ ถ้าไม่มีคุณก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมอะค่ะ
เจ็ดโด ตายกูตาย
ดูวิงซี่ค่ะไม่ขอบคุณมากนะคะเฮ้ย
เออ
เขาเงียบไปเลยอะ
ทำไงดีวะเนี่ยกู
ฮัลโหลอยู่เปล่า
ตายแป๊บนึงนะครับ แป๊บ ไอสัตว์เอ้ยว่าจะพักแป๊บนึงนะ stream ไปกี่ชั่วโมงแล้ววะ เอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย ช็อตเมื่อกี้เหมือนโดน AWM ยิงหมวก3อะ
ใช่หรอ
ไปเลยอะ
วันหลังต้องไปลบด้วยกันละค่ะ
ไปลบเหรอครับ คุณเล่นไม่เก่งดี
เกิน ไม่มีใครกากไปกว่ายูสุละ
จริง คุณยูอยากทำอะไรคุณยูอยากทำอะไร
ก็ไม่ได้อยากทำอะไร จริงๆเนี่ยแบบมาเป็นของขวัญเลยนะเห็นเปล่ามีโบด้วย
อ๋อ ตายกูตาย
<laughs>
Didn't even get to cross.
คิดไปต่างๆนานา area ที่ 51 ได้ยินว่าเก็บ
ตัวเล็กโดดปะ
อะไรนะ
เธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอ
โดดปะระหว่างรอ
เช็ดเป็ดเลยจังหวะดีซะด้วย
ทำไมวะ
อะไรนะ
โดดลบปะ
คนในเกมคนนั้นเขาชวนกูโดดร่มอ่ะมึงไปกูปะ
ไงเนี่ย เย็ดโด เอาดิ
ไปปะ
ไปดิไปเพื่อนไป
มัน ไม่โดนด่าใช่ปะมึงไม่ด่ากูใช่ไหม
เอ้ยไม่ด่าเพื่อนด่าไหมเพื่อนมันเรื่องข้างนอกมัน
มัน
OC แล้วมันเล่นกันนอกเกม
ไม่ใช่ OC ดีก็เล่นตาม
อะไรตามอะไรตามอะไร
ตาม
ก็เรื่องข้างนอกก็เรื่องนอกไม่เกี่ยวกันในประเทศอะไรเกี่ยวกันอ่ะไม่เกี่ยวกันเพื่อน
เอาคนดูบอกว่าเลขเล่นเรียกตามชื่อได้ไง
ได้
ก็แล้วแต่มึงมันก็เลยเกี่ยวอะไรกันก็เรื่องนอกมันเกี่ยวอะไรข้างในอ่ะ
ไอ้กูโดดมึงก็ได้กูโดดมึงก็ได้ไม่ต้องโดดเออ
เฮ้ยเวลาชวนเขาไปด้วยก็ได้พี่ว่าไงเพื่อน เอาชวนมาดิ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 
ไอ้เหี้ย
อันนี้ชวนมาดิชวนมาชวนมาเลยเพื่อนชวนมาเลย
ไอ้สัตว์เลยแล้วชวนจังหวะพอดีเป๊ะเลย
มาเลยชวนมาเลยเพื่อนชวนมาเลยเพื่อน
กูโคตรหาเลยสัตว์
อะไรเพื่อนผมขอชมหน่อยดี
ไอ้มึงจะเล่นไปไหนแบงค์
มาเลยเพื่อน
ไม่ใช่ คือ ก็เล่นตามเกมเล่นตามในเกม
เอาอะไรกูยังไม่พูดเชี่ยก็ชวนเขามาเล่นดิเออก็
พี่จะกลัวอะไรวะถ้าน้องโอเคพี่ก็พร้อม OC อ่ะ
เล่นตามในเกมไงก็มึงเป็นคนบอกกูเออ
หมายว่าเขาจะเรียกว่าอาคุณเหรอ
ก็นั่นแหละ
อ๋อได้ครับเพื่อนเชิญเลยครับ
ต้องเรียกมึงเฉินใช่ปะ
เฮ้ยตัดอะไรเพื่อน
นี่ PUBG Roleplay เหรอไอสัตว์
เออ PUBG Roleplay ก็เดี๋ยวเอา
โคตรชอบเลย
เอามา PUBG เออ PUBG Roleplay ก็ได้เพื่อนมาดิมา
พี่ไก่พี่อะไรอย่างเงี้ยหรอ
PUBG Roleplay ไอ้แบบนี้ PUBG Roleplay ป่ะน้อง
พี่อ่ะ
มาซ้อมเปล่า
พี่อะไรของพี่วะ
ถ้าเขาชวนเล่นไงตอนแรกกูจะพักแล้ว
เรียกว่า PUBG Roleplay น้อง
PUBG Roleplay เหรอ
เออเดี๋ยวพี่ไม่เคยเล่นเลยเดี๋ยว PUBG Roleplay
ใครเล่นบ้างพี่ใครเล่นบ้าง
ก็มีพี่มีนี่ไงน้องมีพี่
มีเฉินมีอาคุณ
มีเฉินมีอาคุณไงน้อง
มียูสุ
แล้วก็คุณยูสุ
อ๋อยูสุอ๋อต้องเรียกว่าสาวยูสุไอ้ต้องเรียกว่าคุณยูสุอ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า PUBG Roleplay น้อง
ก็น่าอยู่นะพี่เฉิน
ได้ครับแมน
Tat it up, wrap, wrap, wrap it up.
กูเดินมาไกลกับความเชื่อไม่คิดกับหลังหัน
Tat, tat it up, wrap, wrap, wrap it up.
ทุกวันยังเหมือนเดิมกูตามล่าฝัน
เมื่อรอยสักกูมีค่าแพงกว่าทองที่มึงใส่เพราะฉะนั้นต้องจำไว้มึงอย่าเสือก Fuck the po po มึงมองกูที่เปลือกก็ไม่ได้เสพติดยาแต่ bash bitch นั้นติดเต็มโทษทีเสือบนคอไม่เคยสิ้นลายไม่พูดให้ดูดีให้สิ้นเปลืองน้ำลายไหล ให้มึงขีดเส้นใต้มองกูนะสกปรกแต่รอยสักกูมี
เข้ามาได้แบงค์
อะไรเพื่อน
ความหมาย wow
User was moved to your channel.
Black and white นะ full sleeve ถ้าถูกพ่อแม่นะฝั่งมันตก
อ๋อ โอเค
lucky number 22
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เฮ้ยพี่แบงค์พี่เมื่อไหร่วะพี่ฮัลโหล
ยูสุ
อ๋อคุณยูสุสวัสดีคุณยูสุด้วยนะครับ
ครับ ใช่
สัตว์เอ้ย
พี่แบงค์พี่เมื่อไหร่วะ
แล้วพอเล่นถูกตัวด้วยไอ้เหีุ้ย
อาค ณชวนเลยเพื่อน อาคุณชวนเฉินหน่อยเพื่อน
อ้าวสวัสดีครับคุณยูสุ
สวัสดีครับ
อาคุณชวนเลยสิเพื่อน
นี่จะตามโรยอ่ะพี่
ที่
ใช่ ตามโรยนะแวนให้มันดีๆนะเรียกชื่อเรียกอะไรนะน้อง
ครับพี่เฉินครับพี่เฉิน
Microphone muted.
นี่ผมบอกคนดูเลยนะถ้าปกติเนี่ยด่าพ่อไปแล้ว ไอ้แบงค์พ่อมึงตายหรือไงวะเดี๋ยวเลยเนี่ยเงียบ
เปิดตีแป๊บเปิดตีแป๊บเอ้ยพี่ดูดิเขาตามกันด้วยอ่ะดูดิโอ้โห
Microphone activated.
พี่เฉินพี่เฉินผมตามพี่อาการพี่
ได้ครับน้องไอ้คุณเพื่อนลงไหนอ่ะ
เหรอ ครับเพื่อน
ลงไหนดีครับคุณ
พูดเพราะจังวะ
Microphone muted.
ยังโคตรปั่น
เอาคุณลงไหนวะเพื่อน
สอง มาสองอะไรเพื่อน
โอเคเพื่อนจัดไป
Microphone muted.
เดี๋ยวผมจะทำตัวล่อให้แม่งด่าผมดูมันจะด่าเปล่ารอดูรอดูผมจะล่อให้มันด่าทำตัวกูต้องตีให้มันด่า
Microphone activated.
เอ้ยคุณได้กดตามกันไปด้วยเหรอวะเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่
เอาก็เห็นอยู่อ่ะ
ก็ตามมาตลอดก็ตามมาตลอด
อ๋อนี่คือยูสุกดตามมาคุณไว้เหรอนี้
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นึกว่าสิงร่างกันแล้วตอนนี้
นั่ง GTB มาด้วยกันเหรอ
ฟูเรียฟูเรีย
อ๋อนั่งผู้เรียนสีขาวสิเนาะลืม เอาอิง character เลยนะคุย กันอยู่ก็ต้องแบบตาม
Microphone muted.
หัวจะปวด
role อะ
ใช่ตามโลก็ต้องตามนั้นนะครับ
ตาม role นะแล้วชอบกันก็ต้องตาม role นะ หุยแวงอย่างนี้ถ้าเกิดตาม role อย่างนี้หมายความว่า ถ้ามึงกับพี่น็อกกับยูสุน็อกเขาก็ต้องเลือกยูสุก่อนนะดิวะ
ถูกครับ
ไม่ใช่ก็ถ้ามันชุบจะอยู่ไกลก็ชุบได้ไง
ตายแล้วกู
ชุบหมด
เอาชุบหมดแหละ
มันแหละเชื่อนเพื่อนเฉิน
โอเค <laughs> เกิดมาไม่เคยเล่นเลยเว้ย PUBG Roleplay เว้ย ใช่ไหมครับคุณยูสุ เงียบจังเลย
คุณยู
อะ
ลงมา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 
ครับ
คุณยู
อุ๊ย
<laughs>
เย้
แล้วไปขัดด้วยนะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไล่ขัดด้วยเพื่อน
พี่คุณรับขัดด้วยนะพี่
อย่าลกลักดิ
เฮ้ยพี่เก็บมาดังรับขัดหน่อย
เออเล่นปกติอย่าเลิกลักดิ
สัตว์นี่
Microphone muted.
โหอันนี้ไม่ได้จูนเหรอพี่
ไม่ได้จะพูดอะไรเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรน้องเดิมๆไปก็พอแล้วรถคุณหอยคุณไหมคุณจูนรถมาแล้ว
ขำไม่ไหวแล้วปวดกราม
อ๋อ
Microphone activated.
เดี๋ยวร้อนก็แรงได้แค่นี้แหละน้อง
ไปไหนอ่ะอันนี้ไปไหน
คันปากมันคันปากอยากด่าใจจะขาดมันคัน
Microphone muted.
ไอแวน
ปาก
Microphone activated.
เฮ้ยอะไรนะเรียกอะไรนะ
ไปไหนไปไหนไอแวนไอแวนไงแวน
อ๋อ นี่ไม่ชัดเมื่อกี้โทษที
ตามไหมพี่
วิ่ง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 ชนวิ่งชนโทษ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 ชนโทษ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 
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรคุณเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
ทำไมอะคุณ
โทษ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 
อะไรคุณยูสุด่าเลยสิ
คุณอย่ายิง
โทษโทษโทษ
เขาเป็น พ่อของมาม่ายูสุ
<laughs> หัดรู้ไว้ซะบ้างนะ
ลุงเฉิน
หัดรู้ไว้ซะบ้างนะ ไม่ดำใครเอาไหมครับเพื่อนใครเอาไหมครับ
ไอ้กลัวกลัวเฉินกลัวกลัวกลัว
โอเคเออให้มันเป็นปกติเลยอะไรของมึงเนี่ยอยู่ดีบทจะพูดเพราะจะพูดอะไรหยาบก็งงไปหมดแล้วเนี่ย
เอาครับไอสัตว์เร็วๆลงมา
อ๋ออยู่บนบ้านที่ หนักเต็ม
กับกระเป๋าเบอร์อะไรเปล่า
เออพี่หลังกระเป๋านะตรงอ่ะ
เออไม่ถามในกระเป๋าเลยวะเพื่อน
เทียบประสบการณ์ใหม่เลยว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยมันตีถังกระเป๋า
นั่นเดถือว่าแปลกใหม่นะไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
เออแปลกใหม่สัสๆอ่ะ
SR มีใครเล่นไหมครับ
เอ้ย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 คันนี้ผมนั่งได้สองนาทีพี่คุณรับเขาไปด้วย
ไอ้คุณไปนั่งไงยูสุอะไรเพื่อนเดี๋ยวกูนั่งเอาไอ้
ฮะ
เอ้าเออเอาฟูเรียพี่ไป
แวน
อันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูสเกลให้ก็ได้เพื่อนไม่เป็นไร
ดิพี่เอา ไม่พี่เอาฟูเรียไปดิไม่เอา
ไม่เป็นไรเอาไอ้นี่เลยคุณยูสุไปคุณยูสุไปเลยนั่ง
เนี่ย เออไปดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
กู
เขาอยากนั่งฟูเรียเขาอยากนั่งเธอร้อนไป
เป็นไร มา
เออ
อย่างชอบ
ปกติก็ไม่ค่อยอยู่กับแก๊งอยู่แล้วเพื่อนคิดมาก
ใช่เหรอคุณเป็นอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่อ้าวก็เห็นจะอยู่กับยูสุไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นมันมี
เห็นล่าสุดเจอตรงกระดาษแดงก็ทิ้งไปนะหรือไง
ใช่เหรอมันมีบางช่วงเขาบอกว่าอยู่กับแก๊ง
เอ้าเหรอ
อ้าว โอ้ยจบละบอกเลย
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
เฮ้ย มาหน้าพี่โกดังโกดังโกดังพี่
Microphone muted.
ไอ้เจอแก๊งหนึ่งเว้ยเจอแก๊งหนึ่งเว้ย
เฮ้ยดับเครื่องมานะพี่ฮัลโหลพี่คุณ พี่คุณดับเครื่องพี่
ไอ้คุณดับเครื่องเพื่อนเจอแก๊งหนึ่งเพื่อน
แล้ว
ต้องหาหน่อยพี่เฉินฝั่งนู้น โอ้เจ็บจัด
กูไม่โดน
เอาหนึ่งพี่
อ้าวนี่โหดอุ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยแก๊งนี่ยังโหด
คุณมาชุบตรงนี้ได้นะ
เชยเอ้ย เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย ไงงั้นน่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมี AED นะครับชุบได้ชุบได้มี AED ชุบได้
ไหลยาว ขอน้องสองแท้ๆ
เดินมาแล้ว
อุ้ย
Area ที่51 ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา
โอ้โหแม่งเจอไว ว่ะ
Area ที่51ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่า
ทะลึ่งจัด
สวยเกินไปยังไงทำเอาใครใคร
ไม่ทะลึ่งจัด
Area ที่51 ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไร
พี่เฉินข้างหลังพี่ข้างหลัง
มันไปไหนแล้ววะ
ทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่
ฝั่งนู้นปะ
มันไปไหนแล้วอุ้ยเฮ้ยเหี้ยมันค้างอุ้ย
51 ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างในเพราะว่าเธอสวยเกินไปยังไงทำเอาใครใครต้อง
เรียบร้อย
เฮ้ย
ละลายและคุณคิดแบบเดียวกับเรา
โอ้โหพี่เฉินเหลือโอ้พี่
เราไม่ได้อยู่ลำพังใน
หนึ่งแถมหนึ่ง
ไอ้หนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่ง
จักรวาลกว้างไกลถ้าคุณยัง